จึงเตรียมจตุรงเสนาเดินทางไปตั้งโรงทาน ถวายทานแก่ฤาษีเหล่านั้นเป็นนิตยการตลอดพระชนมายุและได้ไปเกิดในดาวดึงสวรรค์ ส่วนฤาษีนั้นได้ไปเกิดในพรหมโลกและพระเจ้าพาราณสีก็คือท้าวสักกะเทวราชที่เล่าเรื่องดังกล่าวตรงนี้ขอแก้นิดหนึ่งว่าท้าวสักกะเทวราชเล่าเรื่องของท่านและปุโรหิตเป็นข้าราชบริพารในอดีตของท่านสมัยท่านเป็นเจ้าเมืองพาราณสี และท่านเองได้ทำทานอย่างใหญ่หลวง โดยผลทานยังไปเกิดเป็นใหญ่อยู่ในชั้นของสวรรค์เป็นท้าวสักกะเทวราชส่วนฤาษีประพฤติพรหมจรรย์ได้ไปเกิดในชั้นพรหมโลก ซึ่งสูงกว่าสวรรค์ที่พระเจ้าพาราณสีไปเป็นท้าวสักกะอยู่ ครั้นท้าวโกสีแสดงเรื่องอดีตของพระองค์เองแก่พระเจ้าเนมิราชจบ จึงตรัสว่าขอพระองค์จงทรงข้าพระทัยเถิดว่าทานมีผลน้อยกว่าศีลดังเรื่องที่แสดงมา ก็แต่ว่าพระองค์ควรบำเพ็ญทั้งสองอย่างคือต้องทั้งทานและศีล ครั้นตรัสดังนี้จึงเสด็จไปสู่สวรรค์ ทรงเล่าเรื่องพระเจ้าเนมิราชแก่เทวดาทั้งหลาย เป็นใจความว่าพระเจ้าเนมิราชเป็นผู้ยินดีในทานและศีลสิ้นกาลเป็นนิจเทพเจ้าทั้งหลายได้ฟังก็อยากประสงค์ได้เห็นพระเจ้าเนมิราชจึงกราบทูลให้พระอินทร์ขอได้โปรดอัญเชิญพระเจ้าเนมิราชขึ้นสู่สวรรค์พระอินทร์จึงได้ตรัสสั่งให้มาตลีเทพสารถี นำเวชยันตราชรถไปรับพระเจ้าเนมิราชขึ้นสู่สวรรค์ มาตลีเทพสารถีจึงกระทำตามท้าวโกสีบัญชานำเวชยันตราชรถไปสู่กรุงมิถิลา วันนั้นเป็นวันเพ็ญ มาตลีเทพบุตรจึงบ่ายหน้าราชรถเข้าทางทิศตะวันออกแห่งเมืองมิถิลาในเวลากลางคืน เป็นเวลาที่พระเจ้าเนมิราชประทับอยู่ในปรางปราสาทพร้อมด้วยหมู่อำมาตย์แวดล้อมเป็นยศบริวาร ทรงปิ่นพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก ได้แลเห็นเวชยันต์ราชรถอันลุ่นลอยมาพร้อมกับพระจันทร์ในวันเพ็ญ ต่างก็ออกความเห็นว่าเป็นพระจันทร์ขึ้นมาสองดวง พอเวชยันตะราชรถซึ่งเทียมด้วยม้าสินทบ1,000เลื่อนลอยมาใกล้จึงทราบว่าไม่ใช่พระจันทร์ ต่างก็ลงความเห็นเป็นรถทิพย์ที่เกิดด้วยบุญญาธิการเพื่อถวายพระเจ้าเนมิราช พอเวชยันตราชรถเลื่อนลอยมาเทียบพระบัญชรแล้วก็บ่ายหน้ากลับ มาตลิเทพสถีจึงกราบทูลพระเจ้าเนมิราชว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงคุณประเสริฐในประเทศวิเทหะ ขอพระองค์จงเสด็จขึ้นประทับรถทิพย์นี้เถิดเพราะเทพเจ้าทั้งหลายมีสมเด็จอมรินทราธิราชเป็นประธานพร้อมกันรอเฝ้าพระองค์อยู่ที่สุธรรมมาเทวสภาในดาวดึงส์สวรรค์แล้ว เมื่อพระเจ้าเนมิราชได้ทรงสดับคำแห่งเทวบัญชา ทรงจินตนาว่าเราจะได้ไปเห็นเทวโลกซึ่งยังไม่เคยเห็นในครั้งนี้จึงตรัสสั่งให้หมู่อำมาตย์ทั้งหลายอย่าได้ประมาทในราชจาริยวัตรคือจาริยวัตรของพระราชาจงให้ทำทานรักษาศีลตามที่เราเคยทำเถิด จึงเสด็จขึ้นรถเวชยันต์ราชรถ ขณะนั้นมาตรีเทพสาถีจึงทูลขึ้นว่าทางที่จะไปข้างหน้ามีสองทาง ตรงนี้ท่านทั้งหลาย จึงลำดับจิตฟังไปเรื่อยๆอาตมาภาพจะพาไปตามเรื่องของพระเนมิราชเที่ยวชมเมืองนรกกัน ว่านรกทำอะไรอยู่ขุมไหน จะได้เป็นอนุสติธรรมนี่เป็นเรื่องจริงทั้งหมด ขณะนั้นมาติลีเทพสาถีจึงทูลว่าทางที่ไปนั้นมีสองทางคือทางไปสู่ที่อยู่ของผู้ทำบาปทางหนึ่ง ทางไปสู่ที่อยู่ของผู้ทำบุญทางหนึ่ง พระเจ้าเนมิราชจึงขอไปสู่ที่อยู่ของผู้ทำบาปก่อนเพื่อจะได้ดูได้ชมได้ทำปัญญา ตรงนี้ขอขยายความเพิ่มเติมว่า แม้ท้าวสักกะเทวดาทั้งหลายจึงใช้คำว่ารอเฝ้าพระเนมิราชทั้งที่พระเนมิราชเป็นมนุษย์ เทพเทวดาเนี่ยบูชาบุคคลที่ควรบูชา บูชาผู้มีศีลมีธรรมพระที่ประพฤติธรรมตามป่าตามเขาหรืออยู่ในเขตแดนที่มีพรหมจรรย์ รู้แจ้งตลอดในธรรม เทพเทวดาไปรักษากันมากมายด้วยบัญชาแห่งเทพผู้ใหญ่นี่เป็นเรื่องจริง และพระปฏิบัติตามป่าตามเขาถ้าปฏิบัติจริงมีศีลธรรมไม่ต้องกลัวหรอกท่านทั้งหลายได้พบกับสิ่งนี้ทุกองค์ เพราะเทพเทวดาก็มาขออนุโมทนาบุญกันมากมาย แต่อาจจะไม่ถึงขั้นสมัยของพระเจ้าเนมิราชที่สามารถที่จะขึ้นราชรถทิพย์ได้เพราะการครั้งนั้นคุณวิเศษยังอยู่ยังสมบูรณ์มาก แต่ละสมัยไม่เหมือนกันกึ่งพุทธกาลนี้คุณวิเศษต่างๆเริ่มเสื่อมถอยเพราะจิตคนสัตว์โลกมันฝ่ายต่ำ แต่ว่าเทพดาทั้งหลายยังปกป้องคุ้มครองดูแลมาอารักขานี้มากมาย การถวายอาหารทิพย์การดูแลทั้งหมดทั้งหลายยังมีอยู่เช่นเดียวกันนี่อาตมาสามารถที่จะบอกกล่าวได้ว่า ทั้งหมดเป็นเรื่องจริงเพราะครูบาอาจารย์ท่านประพฤติปฏิบัติมาทั้งหมด อาตมาก็เชื่อถือเรื่องนี้ว่าจริงก็อยู่ตามป่าตามเขาเช่นเดียวกัน มันเป็นเรื่องที่ปกติถ้าท่านทั้งหลายถือศีลรักษาปฏิบัติธรรม ท่านก็จะได้กลิ่นหอมบ้างท่านจะได้พบแม้ถ้ามีทิพย์จักขุก็จะได้เห็นภาพ เทพเทวดาทั้งหลายมาบูชาพระในยามค่ำคืนหลังเที่ยงคืนแล้วก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ยามค่ำคืนจะเป็นเวลาที่ท่านทั้งหลายควรแก่การฟังธรรมเพราะเมื่อฟังธรรมไม่ใช่มีเฉพาะท่านฟัง อย่างน้อยๆก็คงมีอะไรมากมายที่เป็นฝ่ายของอมนุษย์ที่ควรแก่การสดับตรับฟังธรรมกัน เมื่อพระเจ้าเนมิราชขอไปสู่ที่อยู่ของผู้ทำบาปก็คือไปเที่ยวเมืองนรก มาตลีเทพสาถีก็กระทำตามพระราชโองการ ขับเวชยันตราชรถไปทางนรก เมื่อช้าก็ไปถึงเวตระนีนรก คือนรกที่เต็มไปด้วยน้ำแสบน้ำเค็มและลุกเป็นเปลวเพลิงอยู่เป็นนิจ มีนายนิรยาบาลถือสัตราวุธไล่ฆ่าติดสัตว์นรกทั้งหลายอยู่ในที่ใกล้แม่น้ำอันแสบเค็มนั้น เมื่อสัตว์นรกอดทนต่อการฆ่าตีไม่ได้ก็พากันโจรลงไปในแม่น้ำอันแสบเค็ม แม่น้ำแสบเค็มนั้นก็เต็มไปด้วยเครือหวายอันมีหนามเป็นเหลาลุกเป็นเปลวไฟ เวลาสัตว์นรกทั้งหลายตกลงไปก็ถูกหนามหวายอันเป็นเหลาเหล็กเสียบแทงอวัยวะขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ และตกลงไปถูกเหลาเหล็กอันเป็นชั้นที่สองถูกบัวกรดอันเป็นชั้นที่สามจึงถูกน้ำแสบน้ำเค็มลุกเป็นเปลวเพลิงอยู่ชั้นล่างและพากันว่ายวนเวียนไปมามีนายนิรยาบาลพุ่งซัดซึ่งหอกแหลนเหลาลงไปให้ถูกสัตว์นรกเหล่านั้นตาย แล้วเกี่ยวขึ้นมาด้วยเบ็ดเหล็ก ทิ้งไว้บนแผ่นเหล็กแดงดูน่าสังเวชยิ่งนักพระเจ้าเนมิราชทรงทัศนาเห็นก็ทรงสะดุ้งพระหฤทัย จึงตรัสถามพระมาตลีเทพสารถีว่าสัตว์เหล่านั้นได้ทำบาปกรรมสิ่งใดไว้ มาตลีเทพสารถีจึงกราบทูลว่าสัตว์เหล่านั้นไม่ได้เบียดเบียนกดขี่ข่มเหงทำลายผู้ที่มีกำลังน้อยกว่าตน เมื่อเป็นชาวโลกเราคือเป็นมนุษย์ ครั้นตายแล้วจึงตกนรกในขุมนี้ น้ำแสบน้ำเค็ม หลังจากนั้นจึงขับเวชยันราชรถไปต่อถึงอีกขุมหนึ่งเรียกว่านรกสุนัข พระเจ้าเนมิราชก็ถามอีกว่า สุนัขแดงสุนัขด่างและแร้งกาอันน่ากลัว ที่พากันยื้อแย่งกินสัตว์นรกเหล่านั้นด้วยบาปกรรมของสัตว์นรกเหล่านั้นเป็นอย่างไร มาตลีเทพสาถีกราบทูลว่าบาปกรรมเพราะเป็นผู้ตนีและขัดเคืองด่าว่าสมณพราหมณ์ คือด่าเคืองด่าว่าพระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ครั้งเป็นมนุษย์พวกเราทั้งหลายต้องระวังปากระวังจิตพวกที่จิตชอบล่วงเกินครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์ผู้มีคุณธรรมสูงๆไปเจอเข้าระดับพระอริยเจ้าขึ้นมาก็คอขาดเท่าที่อาตมาจะพูดคอขาดคอขาดหัวขาดก็ตกนรกแหละ อันต้องระวังความอวดดีถือดี การจวบจ้วงล่วงเกินด่าว่าสมณพราหมณ์ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนี่เป็นบาปอย่างยิ่งและที่สุดแล้วก็ลงเมืองนรกไปตามกาล ขุมต่อไปจากนรกสุนัขแล้ว ก็ไปดูนรกชื่อว่าอังคารกาสุนรก เป็นนรกที่เต็มไปด้วยถ่านเพลิง มีพวกนายนิรยาบาลตักถ่านเพลิงใส่ตะกร้าไปเทลงบนศีรษะ สัตว์นรกทั้งหลายได้ทนทุกเวทนาร้องไห้คร่ำครวญอยู่เป็นหมู่หมู่ ท่านกล่าวถึงสัตว์นรกเหล่านั้นดังพระคาถาที่ว่า อังคระกาสุงอปรา ทุนนันตุนรารุทันตาปริกัตถกัตตาพยังหิมังวินัตติสุตังทิสวาปชามิตังมัตลีเทวสารถิ อิเมนุมัจจากิกิมกังสุปาปังเยมาชนาอังคระกาสุงทุนันติตัสสะพุทโธวิยากาสิมาตลีเทวสารถีติแปลว่า สัตว์นรกเหล่านี้ล้วนแต่ถูกไฟไหม้ร่างกายร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในกองเพลิง เราเห็นแล้วเกิดความสะดุ้งกลัวดูก่อนมาตลีเทพสารถี สัตว์นรกเหล่านี้ได้ทำบาปกรรมสิ่งใดไว้จึงมาเสวยทุกเวทนาเช่นนี้มาตลีเทพสารถีกราบทูลว่าสัตว์นรกเหล่านี้ทำบาปกรรมไว้หลายอย่างคือบางจำพวกเป็นพยานโกงด้วยเห็นแก่ทรัพย์ บางพวกโกงทรัพย์ที่เรียไรว่าจะสร้างวัตถาวรวัตถุของสงฆ์มาเป็นของตนเสียไอ้นี่ตายกันมากยุคนี้ พวกวัดครึ่งกรรมการครึ่งเนี่ยต้องระวัง สตงสตังปัจจัยชาวบ้านถวายมาหล่นอยู่ตรงไหนเอาไปใช้เบียดเบียนด้วยเจตนาที่สุดแล้ว ส่วนใหญ่ก็ตกนรกขุมเนี่ยอังคารกาสุนะสุนรก บางพวกก็ติดสินบนผู้เป็นหัวหน้าเพื่อเอาทรัพย์มาใช้จ่ายส่วนตัวพวกคอร์รัปชันทั้งหลาย พวกสัตว์นรกทำกรรมบาปน้อยต่างๆมาตลีเทพสาถีก็ขับรถชยันรถไปชนขุมนรกที่ห้า อันมีพระนามว่าโลหะกุมพีนรกชั้นนี้เรียกว่าหม้อทองแดง อันเต็มไปด้วยน้ำทองแดงซึ่งลุกเป็นเปลวเพลิง มีพวกสัตว์นรกลอยอยู่เป็นอันมากลอยขึ้นลอยลงเหมือนกับเม็ดข้าวที่สุก จะขึ้นจะลงเนี่ยเหมือนเม็ดข้าวสุกลอยขึ้นพลิกตัวขึ้นมาแล้วก็หลังจากขึ้นสุดก็ต่ำลงไปอีกไปถึงก้นหม้อแล้วก็ขึ้นมาบนหม้อขึ้นลงทั้งหมดใช้เวลา 60,000 ปี นรกหม้อทองแดงเต็มไปด้วยน้ำทองแดงสัตว์นรกลอยอยู่ พระเจ้าเนมิราชตรัสถามว่าดูก่อนมาตลีสัตว์นรกเหล่านี้ทำบาปกรรมอะไรไว้จึงรับทุกข์เช่นนี้ มาตลีเทพกล่าวว่าสัตว์นรกเหล่านี้ล้วนเป็นคนบาปหยาบช้าทำร้ายสมณพราหมณ์ผู้มีศีลไว้ในชาติเป็นมนุษย์ หลังจากนั้นมาตลีเทพก็ขับรถผ่านนรกที่ห้าไปจนถึงนรกที่หก ที่นรกที่หกนี้มีนายนิรยาบาลผูกคอสัตว์นรกด้วยโซ่เหล็กแดง